สวัสดีค่ะ พบกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะพาทุกคนไปทานอาหารกันที่ร้านไหนตามไปดูเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้แนนก็ได้มาอยู่ที่ในร้านอาหารแล้วนะคะ ถ้าเห็นพื้นสีเขียวอย่างนี้น่าจะรู้ว่าที่ไหน ที่นี่ก็คือร้านตะวันนั่นเอง ก็คือร้านตะวันเนี่ยขึ้นชื่อเกี่ยวกับร้านอาหารอีสานเป็นอย่างมาก วันนี้เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแนนสั่งอะไร เราสักครู่ค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ
ส้มตำสีนัวนัว
เย้กินได้ไหมพี่ไก่อ่ะ
ก้อยเนื้อแดง
ดูแล้วน่ากลัวครับ
จ้า
ไม่กล้า
บอกไว้เลยนะคะว่าอยู่เมืองนอกก็สามารถกินก้อยเนื้อได้ อ่า อร่อยด้วย โอเคค่ะ แนนขอกินก่อนตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกที่นึง
โอ้ยร้อน
อืม น่ากิน เห็นส้มตำไหมคะ
ล่องใต้ไปนู่นไปนี่นะ
ส้มตำส้มตำอีส น่ากิน น่ากิน
บล็อกเหรอในเฟซบุ๊กเหรอ
อันนี้ก็ก้อยเนื้อค่ะน่ากินเนาะ
ครั้งนี้ หอม
อ่ะเดี๋ยวแนนมาชิมก่อนสิว่าอร่อยไหม
ไม่เหมือนมันมีอยู่สี่ห้าครั้งเหมือนลืมใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ
อืม ลองส้มตำค่ะ
เหรอครั้งเนี้ยหอมครั้งล่าสุดเนี่ย
ยาก็เปลี่ยนยี่ห้อแฟบ
ครั้งครั้งที่ผ้าเช็ดจานที่เอามาส่งไอ้ไอ้นั่นมาส่ง
อืม อืม
เปลี่ยน
อันนี้น่าจะเป็นเป็นยี่ห้อแฟบ
แล้วตอนนี้เขาซื้อเออแฟบในอะไรเอออะไรวะ
ใครอยู่แถวนี้อันทเวอร์เปิลต้องมาลองค่ะ
แต่มันมีอยู่ประมาณเดือนนึงไม่หอมเลย
ทองน้อยนี่ก็เปลี่ยนเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็แนนก็ได้อิ่มท้องกินแล้ว ก็หมดไม่หมดก็ไม่รู้แต่อร่อยมากค่ะ พบกันคราวหน้าแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแนนจะพาไปกินร้านไหนอีก หรือจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกก็เจอกันค่ะ ดีไม่ดียังไงก็ด้านล่างนี้เลย รู้นะคะว่าต้องทำยังไง เจอกันค่ะ บาย